ดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญท่านสิทธิพล ซึ่งมีความรู้มากนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ ยู เอส tariff หรือเรื่องการทุ่มตลาดใดๆเนี่ยเรามาพูดคุยกันเพื่อหาทางร่วมมือกันทำให้การเดินของเรา สามารถที่จะสร้างศักยภาพให้ประเทศไทยได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ก่อนอื่นขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีที่กรุณากล่าวชมผมในการอภิปราย แล้วก็ ขอบคุณที่ท่านตั้งใจฟังการอภิปรายตลอดนะครับ ซี โอ ห้าใบเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเราปลายทางเขาส่งให้เราตรวจ สิบหก ใบ เราเลยเจอ ห้า ใบ นั่นหมายความว่ามันยังมีอีกเยอะมากเลยนะครับ หรือในมุมที่ภาคเอกชนเขารู้ว่ามันมีปลอมเนี่ยนะครับ หรือแม้กระทั่งวันนี้ถ้าท่านไปถามกรมการค้าต่างประเทศ กรมการค้าต่างประเทศไม่สามารถบอกได้เลยว่า ซี โอ ที่ออกจากหอการค้าแต่ละจังหวัดเนี่ยมีกี่ใบ อันนี้คือตัวอย่างจุดบกพร่องหรือช่องโหว่ที่ยังไปเติมเต็มได้ ก็อยากเป็นกำลังใจให้ท่านรัฐมนตรีนะครับ เห็นท่านตอบและพูดในสภาได้ดีกว่าสสหลายคนอีก ก็ขอให้ท่านมาสภาบ่อยๆ จะได้พบกันนะครับ ขอบคุณท่านรัฐมนตรีครับ
ขออนุญาตให้ข้อมูลเพิ่มเติมตอนนี้ ซี โอ มีการแก้ไขไปแล้วนะคะท่านไม่ได้ออกโดยที่อื่นเลยออกโดยทางกรมการค้าต่างประเทศเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยมันน่าที่จะรวมศูนย์แล้วก็สามารถที่จะ มองได้ว่า ถูกต้องหรือไม่อย่างไร แต่กราบขอบพระคุณสำหรับคำแนะนำเดี๋ยวเรามาช่วยกันดูเพิ่มเติมนะมีอะไรแนะนำดิฉันยินดีที่จะนำไปทำเพิ่มค่ะ